เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผม Diamond Box GG XD วันนี้เราจะมาเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ใช้กัน ไม่มากก็น้อย บางคนก็ชอบนะ เออไม่มากก็น้อยแหละ เป็นเคล็ดลับที่แบบคนไทยไม่ค่อยทำกันอะไม่ค่อยเจอคนไทยทำเลย แบบไม่ค่อยไม่เจอเลย และก็ และก็ในต่างประเทศเขาทำกันเยอะนะ ทำยังไงให้เรา Copy Block เป็น item ของเรา ไม่ใช่ทำในคอมอย่างเดียวหรือ พี ซี ทำในมือถือก็ได้ ง่ายๆเลย อ่ะสมมุติว่า มีคนวางบล็อก diamond นะ แล้วเราเสกไม่ได้ไม่ใช่ดิ แล้วเราหาบล็อก diamond ในโหมดครีเอทีฟไม่เจอ เราก็แค่ Copy Block เขาให้กลายเป็น item ของเรา นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีก๊อปให้เป็นหกสิบสี่หรือวิธีก๊อปให้กลายเป็นอันเดียวอะทำยังไงแต่ผม แต่ใครๆน่าจะก๊อปเป็นอันเดียวได้นะเพราะแค่ กดเองนะ เคล็ดลับนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ พูดยาวพอตัวละไปรับชมกันเลย อันนี้ไม่ใช่เกม Minecraft นะ อันนี้คือภาพนะ อ่ะมารับชมกันเลย ขั้นแรกให้เราพิมพ์แบบนี้นะครับ เดี๋ยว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 เนี่ย เนี่ยพิมพ์ว่า key paper พิมพ์คำว่า keyboard paper เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ด้านล่างไปโหลดแล้วกันนะ มา เราก็จะเจอแอปนี้นะครับ โหลดติดตั้งเลย เออ ไม่ต้องอัปเดตแล้ว ไม่ต้องอัปเดตแล้ว เพราะว่าถ่ายคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ นี่โหลดแอปนี้เลยผมโหลดแล้ว ในแอปนี้ แล้วพอเวลาโหลดเสร็จเราก็เข้าเลย นี่ เข้าอยู่ในว่า Key Paper อย่าบอกว่าผมอ๋อนี่ กำลังจะพูดว่าตาถั่ว นี่ กดไปที่ Key Paper อุ้ย แล้วก็ตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนอันนี้บุ่มรถ นี่ ตั้งตามผมนะใครจะตั้งบุ่มอะไรก็ได้นะเพราะว่า ถ้าเราจะก๊อปแล้วถ้าเราจะก๊อปพวกแบบ บล็อกนะมันต้องใช้บุ่มกลางของเมาส์ในเกม Minecraft พี ซี หรือเปล่านะก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ ไม่ต้องทำอะไรครับก็แค่เอาเอาคีย์ เป็น B ก็ได้เอาเป็น B ก็ได้แต่ผมเนี่ย แต่ใครอยากจะเอาตามผมก็ได้มา อ่ะ อันนี้นะ วิธีเอาก็แค่ อุ้ย เร็วไป วิธีเอาก็แค่กดตรงนี้นะครับ เนี่ย กดอันที่สอง แล้วก็กดอันนี้ครับ อ่านไม่ออกอะ แล้วก็กดคำว่า key code แล้วก็หาครับ หาเลขอะไรก็ได้แหละ แต่ผมแนะนำให้กลายเป็น B แล้วกัน B แล้วกัน เอาเป็น B แล้วกัน พอเวลาเอาเสร็จ เราจะตั้งเสียงลดหรือเสียง ขึ้น ผมเอาเสียงลด เอ้ย ผมเอาเสียงขึ้น พูดผิดครับ ผมเอาเสียงขึ้นแล้วกัน ตามใจท่านผู้ชมเลย แล้วก็เข้าเกม Minecraft ตัดคลิปตอนที่เข้าเกม Minecraft เสร็จแล้วกัน มันนาน ลืมลืมลืม ใครที่อยากจะปรับเป็นอันนี้ก็กดตรงนี้นะครับ กดเลขบวก ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ กดตรงไหนสักที่แหละ อ๋อ ตัวอัดคลิปอยู่นี่ โอเค กดตรงนี้ครับ ด้านซ้ายล่างสุด แล้วก็เอาอยู่ไหนวะ แอดอัดวิดีโอ โอเค แล้วก็กดตรงนี้ครับ นี่มันจะ มันจะให้เปลี่ยนนะครับ อ่ะ นี่ ผมแนะนำให้เป็นตัวนี้นะ นี่ อันนี้คือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยสัตว์ สัตว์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  เนี่ย อันเนี้ย ที่ผมติ๊กเป็นสีฟ้า ผมเขียนไม่ได้ไง เนี่ย key เนี่ย K E Y เนี่ย เออ กดตรงนี้นะ อันนี้มันจะพิมพ์ไม่ได้นะ ถ้าใช้แล้วจะพิมพ์ไม่ได้ นะ มาเข้าเกมกันเลย แล้วแอดอาร์ตอยู่ไหนวะ แม่งทีก็มืดมืดไปอัด ผมไปอัดที่มืดมืดไง อัดข้างนอก เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดคลิปให้ให้ไม่เสียเวลาแล้วกันครับ โอเค เข้าเกมเสร็จแล้วให้กด setting นะครับ setting ส่วนถ้าใครใช้ add-on ภาษาไทยนะ ก็กดการตั้งค่านะ แต่ผมไม่ได้ใช้ไง ผมไม่ได้รีวิว add-on นี้ add-on ภาษาไทยนะครับ ปรับให้ตัวเกมนั้นมีภาษาไทย แล้วก็กดตรงนี้นะครับ คีย์บอร์ดนะ ตรงนั้นแหละ กดซะตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ปรับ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 ตามผมนะ ประมาณสิบ ก็ได้นะสิบ นี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ไหนว่า นี่ นี่ แล้วก็หาตรงนี้ อันนี้จะเป็นปุ่ม X นะ ไอ้คลิกบล็อก ไอ้ Copy Block เนี่ย มันเป็นปุ่ม X ผมนึกว่าใช้ปุ่มกลาง เฮ้ย ผิด แล้วก็กดไป แล้วถ้าเราตั้งตรงที่แบบ อ่ะ สมมุติผมตั้งขึ้นนะ กดไป กดไปที่ขึ้นอะ กดสิฟะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมัน เออ B ได้แล้ว ต้องกดแรงๆ แล้วก็เข้าเกมกันเลย ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะสอนเป็น Minecraft TikTok Hack นะ แฮกเครื่องแบบเสกบล็อกได้แต่ผมไม่ไปตรงนู้นนะครับ เพราะว่าผมทำ Minecraft TikTok Hack เดี๋ยวค่อยสอน นี่ มา เอาบล็อกออกมา เดี๋ยวผมจะก๊อปเลย กดตัว B เออ อันนี้ไม่ใช่ผมไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นในคอมนะ ผมกดตัว B แบบ เออ ไม่ใช่ดี เพิ่ม ผมกดเพิ่มเสียงเนี่ย มันจะพิมพ์ไม่ได้นะ นี่ อ่ะ ก๊อปบล็อกอันนี้ ก๊อปบล็อกไม้ ก๊อปบล็อกหญ้า ก๊อปบล็อกดิน ก๊อปบล็อก snow ก๊อปบล็อกน้ำแข็ง ก๊อปบล็อกน้ำไม่ได้ ก๊อปบล็อกดิน แล้วก็ อันนี้คือ map ที่ผมสร้างนะ แล้วก็ก๊อปแคมป์ไฟ นี่ได้จริงนะ มันได้จริงนะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่ได้ก๊อป อ่ะ ก๊อปบล็อกไม้นี้ เอ๊ะ ผมสงสัยอ่ะ มันก๊อประยะไกลได้ปะ ก๊อปไม่ได้ ต้องก๊อประยะไกล อันนี้ block of coal โอเค คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากไปกระทืบไลค์หรือกดไลค์ให้ผม แล้วก็กด subscribe ให้ช่องผมด้วย นะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าถ้าใครกดถึงสื่อสามไลค์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเอออะไรนะ เป็นคลิป Minecraft TikTok Hack นะ เป็นคลิปที่แบบแม่ง แม่งมีประโยชน์มาก ถ้าเราจะเสกบล็อกเออบล็อก บล็อกเป็นบล็อกที่เป็นบล็อกมาจาก ดี เอ็น น่ะ เป็นบล็อกที่แบบเป็นประตูอ่ะ เป็นบล็อกบล็อกเลยอ่ะ แต่ถ้าเป็นในโลกของเราเราไม่สามารถเข้าไปเข้าไป End City ได้นะ แต่ถ้าเป็นในโลก ดี เอ็น เราสามารถคว้าไปได้นะครับ อืม มันเป็นบล็อกที่แบบ ถ้าเราถ้าเราอยากจะวางแบบรัวๆแบบไม่ต้องใช้อันนั้นอะอย่างอิสระมันทำยากนะ ต้องวางทรายออกจากเกมวางทรายสีแบบวางคอนกรีตแห้งอะไรแบบนี้ไม่รู้มันเรียกว่าคอนกรีตแห้งหรือเปล่า อืม ก็ถ้าใครอยากจะทำคลิป เนี่ย คลิปอะไรนะ คลิป Minecraft TikTok Hack แบบอย่างเจ๋งอ่ะ ก็กดไลค์ประมาณสามไลค์นะครับ ถ้าไม่กดถึงไม่ทำหรอก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้า บ๊ายบาย อ่ะ เดี๋ยวขอก๊อปอีกแล้วกัน ก็จะได้แน่ใจ นี่ บล็อกไม้ jungle ไปกันเลย อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ